อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาเรียนกับครูวุฒิในวิชาสังคมศึกษาในเรื่องของภูมิศาสตร์น่ารู้วันนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องของลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยแผนที่รูปถ่ายทางอากาศจากดาวเทียม และก็อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างทางกายภาพกับภัยพิบัติในประเทศไทย และก็จะมีเรื่องของลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยด้วย ครับ ในส่วนแรกคุณครูอยากจะตั้งคำถามกับนักเรียน ว่า ลักษณะทางกายภาพส่งผลต่อ การดำเนินชีวิตของเรียนอย่างไรบ้าง หลายคนอาจจะงงว่าลักษณะทางกายภาพคืออะไร ลักษณะทางกายภาพก็คือ สิ่งที่ เป็น อยู่รอบๆตัวเรา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามสืบซึ่งเองตามธรรมชาติ โดยที่ เราไม่ใช่ไปไปสร้างมันอันนี้ไม่ใช่จะไม่ใช่ลักษณะทางกายภาพ ว่ามันส่งผลต่อกับชีวิตเรายังไง ลองสังเกตว่าถ้าเราอยู่ ที่ที่หนึ่ง และเราลองย้ายไปอยู่ที่หนึ่ง การดำเนินชีวิตจะต้องเปลี่ยนไหมอาชีพของเราจะเปลี่ยนไปไหม เป็นคำถามในช่วงแรกครับ ลองคิดดูแล้วก็ลองตั้งคำถามดูว่าเอ้ยถ้าเราย้ายไปอยู่มันจะเปลี่ยนไหมนะครับอ่ะ เราเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในเรื่องแรกก็คือ ครูจะพูดถึงแผนที่ประเทศไทยของเรา แผนที่ประเทศไทยของเราก็จะเป็นรูป ขวานโบราณใช่ไหมครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสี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 ก็จะแบ่งเป็นตามภาคต่างๆของประเทศไทย สีส้มก็คือภาคกลางที่เราอยู่ สีเขียวอ่อนด้านบนก็จะเป็นภาคเหนือ ถัดมาเป็นสีเขียวเข้มก็จะเป็นภาคตะวันตก และด้านขวามือก็จะเป็น ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกนั่นเอง ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นภาค ตะวันออกเฉียงใต้ลงมา และก็สุดท้าย ฝั่ง ด้านล่างก็คือภาคใต้ของเราเองครับ เป็นสีม่วงนะครับ คุณครูอยากจะตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าใครบ้างที่จะลองเดาสิว่า จังหวัดที่ครูจะให้ต่อไปนี้ อยู่บริเวณใดของแผนที่ มีด้วยกันหกข้อหนึ่งก็คือจังหวัดราชบุรีสองชลบุรีสามเชียงใหม่สี่นครศรีธรรมราช ห้านครสวรรค์และสุดท้าย อุบลราชธานี ลองคิดดูนะครับว่า แต่ละจังหวัดนี้อยู่ตรงไหนลองเอานิ้วจิ้มลงก็ได้เดาๆบริเวณก็ได้ครับ อ่ะลองดูนะคุณใช้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่ง ลองเดาดูนะครับว่า จังหวัดไหนอยู่ทาง ภาคไหนอยู่ทางโซนไหนก็ได้ชี้ๆมา ผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเฉลยอ่ะ หมดเวลาแล้วครับให้เวลาไปประมาณครึ่งนาทีอ่ะจังหวัดแรกคือจังหวัดราชบุรี อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรีเท่าไหร่อ่ะลองเดานะครับว่าเท่าไหร่อยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน อยู่ตรง นี้อ่ามีใครถูกบ้างว่ามีใครถ้าแค่เดาบริเวณที่ใกล้เคียงไม่ผิดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับขอแค่อยู่บริเวณนี้พอต่อไป ชลบุรีอยู่ทางไหน อ่าใครที่ ลองดูจากรูปก็ได้ครับอยู่ทางโซนไหนอ่าหลายคนถูกต้องอยู่ตรงนี้เอง ติดทะเลมีทะเลสวยงามเยอะแยะหมดเลยครับตรงนี้ ต่อไปเชียงใหม่ อ่า หลายๆคนรู้แล้วว่าเชียงใหม่อยู่ไหน อยู่ทางโซนเหนือของประเทศเรา ต่อไปก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนผิดบ่อย ครูเชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะผิดเพราะว่าจะสับสนกับ อีกจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อใกล้เคียงกัน อ่าลองดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนอ่า เฉลยนะปุ๊บ อ๋ออยู่ทางนี้หลายๆคนคิดไปสับสนกับเมืองย่าโมก็คือนครราชสีมา นครราชสีมาจะอยู่ตรงบริเวณนี้กูจะเมาส์ไปชี้จิ้มนะอยู่แถวภาคอีสาน ต่อไปนครสวรรค์ ฟิวอ๋อ อยู่ ทางภาคกลางของประเทศไทยเลยนะครับสุดท้ายอุบลราชธานีอยู่ตรง ต้องเดาได้แล้วเหลือแค่อันสุดท้ายแล้วตรงไหนลูก อ่าอีสาน บ้านเฮานี่เอง อ่าเดี๋ยวเรา ลองเซิร์ฟมาแล้วเราลองเข้าเรื่องกันดีกว่า รูปถ่ายทางอากาศอ่าเป็นรูปถ่ายจากอากาศยานถ่ายลงมาในแนวดิ่งหรือแนวเฉียงกับพื้นโลกอันนี้จะเรียกว่าภาพถ่ายทางอากาศนะครับ นี่นี่คือภาพถ่ายที่ คุณครูเตรียมมาให้ก็จะเป็นภาพถ่ายของ ที่จะมีรูปเมืองรูปนา พื้นที่เป็นราบลุ่มแม่น้ำจึงทำให้เกษตรกร ทำเพาะปลูกกันซะส่วนใหญ่เห็นไหมครับจะมีส่วนเป็นนาซะส่วนใหญ่มีเมืองด้วยมีแม่น้ำไหลผ่านโอเค และมีแหล่งชุมชนตั้งอยู่หนาแน่น บริเวณสองฝั่งแม่น้ำนี่ก็จะเราสามารถที่จะดูภาพถ่ายทางอากาศแล้วสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจังหวัดนี้มี มีลักษณะทางกายภาพอย่างไรบ้าง มีแม่น้ำไหลคดเคี้ยวไปตามพื้นที่เหมาะ แก่การตั้งถิ่นฐานและการทำเกษตรกรรมนะครับ ต่อไปเป็นภาพถ่ายในแนวดิ่ง เมื่อกี้เป็นภาพถ่ายในแนวเฉียงไปแล้วอ่าในแนวดิ่งก็จะเห็นอะไรที่กว้างขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมบอกอะไรแล้วบ้าง เป็นภาพบันทึกจากดาวเทียมส่งสัญญาณมายังพื้นโลกอ่า นี่แหล่งชุมชนตั้งใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อความสะดวกในการนำน้ำมาใช้ถูกต้องเลยเพราะถ้าชุมชนขาดน้ำอยู่ยากเพราะว่าเราเพราะเรามีการใช้น้ำค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะลูก ไป บริเวณ ที่ราบใกล้แหล่งน้ำก็มีพื้นที่ของเกษตรกรรม และมีพื้นที่ของน้ำเป็นทะเลใช่ไหม เหมาะแก่การทำประมงลูก ลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยจะเป็นลักษณะ ดังแผนที่เลยวิธีการดูแผนที่ง่ายๆเลยลูก เรามีแผนที่มีสีสันสวยงามบางคนดูแล้วก็งง แต่มันจะมีสิ่งที่มันบอกอยู่ลูก เล็กๆนี่เดี๋ยวครูเอา เลเซอร์นิดนึงนะ อ่านี่เลเซอร์ละ ทางแผนที่จะต้องมีส่วนประกอบ ที่สำคัญเลยคือคำอธิบายของสัญลักษณ์ ว่า สัญลักษณ์ที่ ชี้ให้เห็นถึงแผนที่เนี่ยเป็นอะไรบ้าง ถ้าเป็นรูปสีน้ำตาลน้ำตาลนี่ก็จะเป็นภูเขาและที่สูง ถ้าเป็นสีออกเหลืองๆเขียวอ่อนหน่อยๆก็จะเป็นที่ราบสูง ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็น ที่ราบลุ่มแม่น้ำเป็นจุดๆเล็กๆเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเล และสีฟ้า จะเป็นเรื่อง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 ของแหล่งน้ำจะซูมไปให้นะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของภาคเหนือเป็นไงลูกมีภูเขาค่อนข้างเยอะเป็น เป็นทิวเขาเป็นอะไรเขาเนี่ยเห็นไหมครับ มีทิวเขา แดนลาวทิวเขา ผีปันน้ำอะไรอย่างนี้เยอะนะฮะแล้วก็ทิวเขาทิวเขาถนนธงชัย นี่เยอะแยะหมดเราก็จะเห็นว่าโอ้ พื้นที่ทางภาคเหนือจะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่พอเราลงมาทางอีสาน ก็จะเป็นที่อะไรลูก เป็นที่ราบลุ่มเห็นไหมที่เราดูเนี่ยที่ราบสูง ที่ราบสูงปนกับพื้นที่ราบลุ่มสีเขียวด้วยไหมลูก ส่วนพื้นที่ภาคกลางก็จะมีแม่น้ำหลายสายแม่น้ำปิงแม่น้ำน่านแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหม แล้วก็จะเป็นที่ราบสูงซะส่วนใหญ่และมีพื้นที่จุดเล็กๆตรงนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลใช่ไหมเรากูแอบไปดูสิอ่าที่ราบชายฝั่งทะเล และที่เราเห็นเป็นสีฟ้านี่เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่าน เป็นแหล่งน้ำแห่งประเทศเรามีความอุดมสมบูรณ์มากอ่ะมาดูภาคใต้นิดนึง ภาคใต้ก็จะมีประกอบด้วยทิวเขาและก็ที่ราบลุ่ม เมื่อกี้ครูขอแก้นิดนึงนะเพราะว่าตรงพื้นที่สีเขียวเขียวเข้มๆเนี่ยจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ไม่ใช่ที่ราบสูงที่ราบสูงจะออกเป็นสีเหลืองๆ โอเคอ่ะ สูงเอาออกนิดนึงอ่ะ ส่วนพื้นที่รอบๆเป็นพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเราเราจะไม่ได้ยุ่งกับเขานะยังไม่ศึกษา อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ อ่ะ ที่จะพูดถึงที่ครูพูดไปแล้วก็คือเป็นที่ราบสูงมีหุบเขาขนาดเล็กมี อะไรต่างๆมีคาบ สมุทรสองชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน ฝั่งทาง ซ้ายมือจะเป็นฝั่งทะเลอันดามันฝั่งขวามือตรงนี้จะเขาเรียกว่าฝั่งทะเลอ่าวไทย อันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของที่ราบอ่าง กระทะอ๋อเป็นอ่างกระทะ ครับรูปแม่น้ำใหญ่ อ่ะเรามาเจาะทีละภาคกันเลยดีกว่า ภาคเหนือ เป็นลักษณะของภูเขาสูงสลับกับหุบเขา และที่ราบลุ่ม แม่น้ำขนาดเล็กๆเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายๆสาย สภาพอากาศก็จะมีความหนาวเย็น จึงเหมาะแก่การปลูกพืชที่ ต้องการอุณหภูมิที่ต่ำๆก็คือ กะหล่ำปีสตรอเบอรี่อาจารย์ สถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นดอยอินทนนท์สวยมากเลยยอดเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทยก็คือสูง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร หรือถ้าแปลงเป็นกิโลเมตรก็คือสองกิโลกว่าเกือบสามโลเลย สูงมาก ก็จะมีภูชีฟ้า ลักษณะเป็นหน้าผา ปลายแหลมชี้ขึ้นฟ้านั่นเองนี่เป็นลักษณะของภาคบัว แล้วก็จะเป็น กวานพะเยาทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่สุดในภาคเหนือนี่ อ่ะต่อไปภาคกลางภาคที่ เราอยู่กันก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีเห็นไหมจังหวัดสุพรรณบุรีนี่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ ขอบของภาคเป็นทิวเขา สูง เนื่องจาก ติดกับภาคเหนือและก็ภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือ อ่ะก็จะมีนี่คือ ลานหิน ปุ่ม เกิดจากการสึกกร่อนของ หินอิทธิพลของลม ต่อไปบึงบรเพชร อ่าก็จะเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ ของประเทศไทย แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคกลางเลย เกิดจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านไหลรวมกันนี่เพื่อเป็นข้อสอบนะ เจ้าพระยา เกิดจากปิงกับน่าน วิธีการจำต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของเรานี่ เป็นพื้นที่ราบสูงบริเวณตอนกลางเป็นแอ่งกระทะมีขอบสูงชันตามแนวทิวเขา ก็จะประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญก็คือภูกระดึงเป็นภูเขาหินทราย ยอดตัดสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เมตร อ่าแล้วก็มีทะเลสาบน้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดในภาคนะครับ มีมอหิน ขาว เป็นกลุ่มหินทรายขาวตั้งเรียงกันเกิดจากการแตกหักและการตัดเซาะเป็นเกิดจากธรรมชาติ แล้วก็มี สามพันโบกไม่ใช่โบกอะไรนะเป็นชื่อสถานที่เป็นแก่งหินเว้าแหว่ง ใต้แม่น้ำโขงปรากฏการณ์นี้ จะเกิดในช่วงน้ำแล้ง ต่อไปไปไปภาคตะวันออก จะเป็นทิวเขาสูงตอนกลางมีเนินเขา ที่ดอน แล้วก็จะติดทะเล นี่คือเมืองที่สำคัญเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศเราคือเมืองพัทยา ไปก็ละลุ เกิดจากการกัดเซาะของ ของดินพังการพังทลายของดินนั่นเอง ทุ่งโปร่งทองเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศป่าชายเลน ใครอยากไปก็ลองไปดูแล้วก็เกาะช้าง เป็นเกาะที่ใหญ่อันดับสองรองจากเกาะภูเก็ต เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นกัน ต่อไปภาคตะวันตก เป็นลักษณะคือเป็นทิวเขาต่อเนื่องมาจากภาคเหนือ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบชายฝั่งทะเลด้วย <coughs> โทษที สิ่งสำคัญก็คือน้ำตก ทีลอซูเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สูงประมาณสามร้อยเมตรเลยนะครับ ต่อไปก็สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นสะพานที่เกิดในช่วงสงครามโลกนะครับ เขื่อนศรีนครินทร์ แล้วก็เป็นอุทยาน เขาสามร้อยยอดเป็นภูเขาหินปูน ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ ภาคใต้เป็นแบบคาบสมุทรมีทิวเขาสูงอยู่ตรงกลาง มีที่ราบชายฝั่งทะเลสองด้านอ่าเรามาดูสถานที่สำคัญก็คือ เขื่อนรัชประภาเป็น มีภูเขาหินปูนรูปร่างแปลกตาถูกเรียกว่า กุ้ยหลินเมืองไทยกุ้ยหลินเมืองไทยนั่นเองไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ต่อไปเกาะปันหยี มีหมู่บ้านตั้งอยู่ ที่บริเวณชายทะเลนะครับนี่ครับเรียกเกาะปอดะ ปอดะหรือปอดะนี่ครูไม่แน่ใจนะ เป็นหาดรายล้อมสามด้านลองไปหาข้อมูลดูว่าออกเสียงยังไง ต่อไปทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มี ทางออกสู่ทะเลอ่าวไทย ต่อไปเป็นลักษณะของภูมิอากาศ ประเทศไทยเนี่ยเราตั้งอยู่ในเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิ ตลอดปีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา มีสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว อ่านี่คือตาราง ฤดูหนาวของประเทศไทยก็จะอยู่ในช่วงประมาณพฤษ เริ่มจากกลางเดือนพฤษภาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ผิด อ่ะฤดูฝน ฤดูหนาวจะเป็นช่วงอ่าช่วงเห็นไหมว่าเป็นช่วงมกรา ธันวาพฤศจิกาตุลานี่คือฤดูหนาวส่วนฤดูฝนก็จะเป็นเพื่อพฤษภาถึงพฤศจิกานั่นเอง ฤดูร้อนก็จะเป็น กุมภาถึงกลางเดือนพฤษภาเลย ร้อนมากนี่ช่วงเมษายนนี่ร้อนมากๆเลย อ่าจบไปแล้วอันนี้สำหรับวันนี้ในเรื่องของวิชาสังคมศาสตร์ในเรื่องของภูมิศาสตร์ หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้จากการที่คุณครูได้สอนครั้งนี้นะครับโอเควันนี้ พอแค่นี้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันครั้งหน้า